สวัสดีค่ะ วันนี้อิงอรุณแคคตัสมาพามาพบกับ อิชินอปซิสวันนี้นะคะ ดอกสีแดง จะไม่ค่อยชัดนิดนึงมาอ่าบรรยากาศ มืดๆมัวๆมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ อยู่ท่ามกลาง เสียงอึ่งอ่างนะคะ ได้ยินไหมคะ ฝนตกค่ะ สายฝนนะคะ จะเป็นอิชินอปซิสดอกสีแดงสีขาว สีชมพู นี่นะคะ อืมสีชมพูสวยๆสวยๆนะคะอิงอรุณแคคตัสของเรามีมากมาย ให้เลือกนี่นะคะมีแบบ อิชินอปซิสด่างด้วยนะคะนี่เป็นกอกอนี่ แล้วก็ ดอกสีชมพูก็มีค่ะอันนี้ก็มีโลบิเวียด้วย นี่ น้อง สวยมากเลยค่ะอิงอรุณของเรานะคะสนใจทักถามได้นะคะใน เฟซบุ๊ก เฟื่องฟ้าดวงอาจนะคะ เฟื่องฟ้าดวงอาจนะคะเป็นภาษาไทยนะคะทักถามมาได้นะคะ นี่นะคะฟอร์มกอนะคะสวยๆนี่นะคะ นี่สีชมพูเหมือนกลีบบัวเลยนะคะก็มี นี่นะคะ ดอกเหมือนดอกบัวเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ โรบิเวียก็มีค่ะ มีหลากสีสันนะคะนี่โรบิเวีย นี่สวยมากค่ะ นี่ สีชมพู นี่นะคะ สีแดง คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ